ไปตาดตายิกเสือ แบบไร้สัญญาณมือถือ ให้ไปถึงได้อย่างไรนั้น ชมได้เลยในคลิป ลุยเดี่ยวเที่ยวลาวใต้ EP 3 โดยเริ่มต้นคลิปเนยออกเดินทางจากที่พักมุ่งหน้าไปตาดตายิกเสือ ซึ่งจากจุดนี้จะเห็นได้เลยว่าสัญญาณโทรศัพท์ยังมีอยู่ ระหว่างทางเนยได้เจอเด็กๆเจ้าถิ่น จึงได้เริ่มใช้วิชาเอาตัวรอดข้อแรก โดยหากน้องเลี้ยวหลบหลุมน้ำไปทางไหนเนยก็จะไปตามน้อง พอแซงน้องมาได้อีกไม่ไกลก็เป็นถนนเส้นหลัก ไอ้เราก็หลงสบายใจเพราะมันขับง่ายขึ้น แต่ที่ไหนได้ สัญญาณมือถือหาย ว้าวุ่นเลยทีนี้ เพราะต้องเลี้ยวอะไรตรงไหนไม่รู้เลย ได้แต่ตรงไปเรื่อยๆ ภาวนาให้เจอคนข้างทางไวๆ และแล้วคำขอเราก็เป็นผล นาทีนี้การเปิดปากถามทางเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ปรากฏว่าเนยมาถูกและใกล้จะถึงแล้ว แต่ความวิกฤตไม่จบเพียงเท่านี้ พอเดินเข้ามาด้านใน ป้ายบอกทางอะไรไม่มีเลย
ไม่รู้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ได้แต่เดาเท่านั้น
พอเริ่มเห็นวี่แววทางลง โอ้โห แล้วมันต้องสูงอะไรขนาดนั้น ไอตอนลงมันก็ยังชิล ไม่อยากจะคิดถึงสภาพตอนขึ้นเลย แต่พอลงมาถึง โอ้โห ทุกคนมันคุ้มค่า จะมีไหมน้ำตกที่ไหนสวยแบบนี้อีก หาไม่ได้แล้ว และอีฉันก็เริ่มปฏิบัติการ มุมไหนว่าดี มุมไหนว่าเด็ด เก็บให้หมด มุมข้างล่างยังไม่ได้ก็มาเอามุมข้างล่างอีก กำลังแอคบิดไปบิดมา แต่เหมือนเจ้าที่จะหมั่นไส้ เตะไปทีนึง
นี่แน่
หน้าเกือบคว่ำ ถึงอย่างนั้นก็ยังลุกขึ้นมาสดใสบิดต่อได้อยู่ เพื่อคอนเทนต์ค่ะ เพื่อคอนเทนต์ และแน่นอนค่ะ หลังเก็บเกี่ยวบรรยากาศเสร็จก็ได้เวลาเดินกลับขึ้นของจริงแล้ว ระยะทางที่เดินขึ้นมาไม่ง่ายเลย ตัวช่วยของใครจะเป็นอะไรไม่รู้ แต่ของเนยต้องเป็นหงส์ไทยค่ะ เพราะหงส์ไทยเลยนะคะเนี่ย ทำให้เนยมีแรงเดินขึ้นมาจนถึงข้างบนได้ แถมยังมีแรงเหลือๆให้ขี่กลับปากเซอีก 90 กว่ากิโล ส่วนในตอนหน้าเนยจะไปไหนทำอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ